ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจี๊ด พารวยเนาะค่ะมื้อนี้ เฮาก็ได้มีโอกาสมาติดตามตัวเลขกับปู่ไชยวานเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวอีกสักครู่ รอทีมงานแป๊บนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ไปติดตามตัวเลขนำกันเลยจ้า
พี่น้อง
เลขล่างเล่า27 47 16ค่ะ
วิ่งเกตค่ะ
วิ่งเจ็ดตัวเดียว
ค่ะ แต่เลขติดของเล่าบนนี่ก็คือ มี0มี4มี5เนาะ แต่เราจับคู่ให้ก็คือ50กับ49สำหรับบนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับบนค่ะ มี0กับมี05กับ49จ้า แต่สำหรับเลขล่างของปูนี่ก็คือ27 47 16วิ่งเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งค่ะ วิ่งก็คือวิ่งเกตค่ะ วิ่งเกตจ้ะพี่น้องมักกะจัดเนาะจ้ะเนาะขัดก็ผ่านเนาะค่ะเลขถูกโตเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ จ้ะ
แต่ว่าเลขเราก็นารุ่นอยู่มันบ่หลายคู่เนาะ
งวดที่แล้วเลขวิ่งเขาตัว
บ่
เล่าว่า ให้วิ่งหา วิ่งหาแล้วก็ เลขเราปล่อยออกมานั่นก็คือ59แต่ออก58จ้ะเลขวิ่งเล่าเข่าค่ะ จ้ะ พี่น้อง FC กับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ จ้ะทางช่องเจตูกับโอผ้ารวยกับแม่นางผ้ารวยจี๊ด พารวยกะ เป็นแค่ทางช่องเนาะเป็นเพียงแนวทางให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเอา เพราะว่าเลขถูกโตมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์เข่าอันนี้ปู่เพิ่นกะ ให้แนวทางมาเพิ่นกะบอกว่า
วันนี้ว่าได้ซื้อไหมครับ
งวดก่อนนี่เขาคักเขาแน่เขาเลขวิ่งเพิ่นวางสิเนาะ
หาเบิ่งน้ำปูก่อนว่าปู อุ้ยได้เลขตัวมากตัว
แม่น
จ้ะ
16
เพิ่นให้มาก็คือให้ บนนี่เพิ่นให้0กับ4กับ5แต่ว่าเพิ่นวงกลมไว้ก็คือ0เด้อพี่น้องเด้อจ้ะ เพิ่นจับคู่บนให้ก็คือ05แล้วก็49แล้วก็ล่างนี่เพิ่นก็ จับคู่ให้เลยก็คือ27กับ47กับ16แล้วก็วิ่ง4เนาะเอ้ยวิ่ง7เอาผิด เอา พอสอมาต่อดูบัดนี้เอา แล้วหรอบ่
เดี๋ยวมันต้องเอาทีละกล่องก่อน ครับพี่น้อง FC ครับตอนนี้แอดก็มาถึงที่พักของปู่ไชยวานเพิ่นละครับ แล้วก็เลขขึ้นบอร์ดปู่เพิ่นขึ้นบอร์ดไว้ให้แล้วครับ พี่น้องเดี๋ยวก็มาเบิ่งนำกันว่าเลขขึ้นบอร์ดงวดนี้สิได้ตัวใดเนาะครับ นี่แหละครับอยู่ข้างหน้านี่แหละคือเลขขึ้นบอร์ดของปู่ไชยวานครับ งวดที่ผ่านมากับเขาว่าสันปู่ละว่าแต่ว่าแอดก็บ่ได้มาตามครับ
สีแดงเขียน
เลขของปู่เพิ่นนี่ บนเป็นบนล่างเป็นล่างครับ แต่ส่วนมาก วิ่งบนนี่มันมี0มี4มี5ครับ วิ่งบนนะครับเลขวิ่งครับ0 4 5แต่ว่าจับคู่ไว้หันมี ปู่เพิ่นจับคู่ไว้มี50กับ49ครับ ส่วนเลขติดเลขวิ่งบน มี0มี4มี5ครับ ล่างครับ27 47 16วิ่ง7ล่างครับ พี่น้องก็แคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อครับ ว่าท่านได้
เพิ่นบ่เว้าแล้วต้น จ้าพี่น้อง FC ค่ะ เห็นแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับแนวทางปู่ไชยวานเนาะค่ะ
เรือวานมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ทางหนึ่งเพิ่นไล่
จ้าแอดค่ะขอบคุณมากๆค่ะอ้าวเจ๊ตู่ไปแล้วบอกค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ตู่ ได้ตัวเลขแล้วบอกค่ะ
ได้แล้วค่ะ ตัวเลขของปู่ เป็นตัวเลขที่ถูกใจมาก
ได้ยินแต่เสียงพากันเฮ้จนรถปานเถือกนั่นปะค่ะ
<laughs> เพิ่นเขียนขึ้นกระดานถือใจหลายพี่น้อง FC ค่ะ ถือใจหยังวัดตี ปู่เพิ่น เลขวิ่งเพิ่นกับเขาสุงวด
เลขวิ่งนี่ถ้าท่านใดที่เล่นเลขวิ่งเล่นวิ่งเนาะ
แม่นผู้ใดมักเลขวิ่งบ่หลุดเพราะว่างวดที่แล้วเพิ่นวิ่งหาเนาะ งวดนี้เพิ่นก็วิ่งเจ็ด แต่ว่าทั้งหน้าเจ็ดกันเป็นหยังพี่น้องไปลุ้นนำกันกับมนทการเด้อแต่ว่าสำหรับเจตู่กับ หมู่ทีมงานนี่เฮ่ไปแล้วเพราะว่ามักแล้ว
ครับได้ลงทุนไปแล้ว
แม่นได้ลงทุนไว้แล้วพร้อมกับตัวเลขของปู่เลขล่างเด้ แต่เลขหน้านี่เจตู่กับลงทุนคือกันลงทุนโตข้างเทิง
ค่ะ
จ้ะ ของปู่นี่ลงทุนไว้หมดสุโตแล้ว ทั้งสามคู่แล้วสามชุดแล้ว
เลขคู่กันนารุ่นอยู่นอนบ่หลายคู่หลายหาง
แม่นค่ะ เพราะว่าเฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิให้ตัวนี้เนาะพอแต่
แล้วเฮาก็มาเบิ่งเอาแอร์ก็อาจจะเว้าบ่ค่อยเก่งก็ให้เจ๊ตู่เว้าไปก่อนเนาะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าขอสักอย่างน้อย10 นาทีนะคะท่านผู้ชมอย่าว่าเว้าหลายนะคะ
จ้า
หลายๆท่านก็สิว่าพากันเว้าหลายนั่นได้เบิ่งตัวเลขเดี๋ยวขอแอดขอจัก10 นาทีค่อยไปเบิ่งตัวเลขนะคะ
จ้า
แล้วมื้อนี้เนาะค่ะเจ๊ตู่จะพา FC ไปไสแน่ค่ะ
มื้อนี้บ่ค่ะ
ค่ะ
มื้อนี้จะพา FC ไปปู40ปูลมไส้ออกจากนี่ก็คงจะไปปูลมไส้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ
มากินน้ำหวาน
แล้วก็ปู 40แล้วก็ปู45แล้วก็ปู578แล้วก็ปูสายเขมร
วันนี้มีแต่พระอาจารย์ที่แบบว่าสุดยอดด
ดังๆสุดยัอดแล้วก็มื้อนี้คือโค้งสุดท้ายเด้โค้งสุดท้ายทุกอาจารย์เลยค่ะ
งๆแล้วก็แม่นแม่นแม่นเนาะ เพราะมื้อนี้วันที่30แล้วเนาะค่ะเจ๊
แม่นค่ะเพราะว่าวันที่30แล้วโค้งสุดท้ายทุกอาจารย์ถ้าเกิดเฮาบ่ไปเวลาเลขเพิ่นเข้าเฮาก็จะพลาดแม่นบ่
ค่ะ
แล้วพี่น้อง FC ก็พิจารณาเอาเขียนไว้ปูสมมุติว่าปูไชยวานนี่เนาะ
ค่ะ
เฮาก็เขียนไว้ตัวเลขเพิ่นมีจักโตเพิ่นก็มีบ่หลาย
ค่ะ
บน2โต บน2คู่ ล่าง3คู่เพิ่นก็มีซ้ำนี่เนาะ
ค่ะ
เฮาก็เขียนไว้แล้วก็ไปปูนี่อีกเพิ่นวงกลมมาตัวใดเฮามาเบิ่งเฮามักตัวใดเฮาจังลงทุน
ค่ะ
ถ้าบ่มักบ่ต้องลงทุน
แม่นค่ะ
แต่ว่าของปูไชยวานเดี๋ยวนี้ล่างนี่ทีมงานทีมนี่ลงทุนไปหมดแล้ว
<laughs> ได้ยินพากันมาเห็น
แต่ว่า เลข
เจ๊
27
ของปู่ชัยว่านนี่งวดก้อนกับเขา
ต้น
เข่าค่ะเข่า
18 งวดวังหนึ่งเขา58ครับ
แมนจ้ะของเพิ่นเข่าแต่ว่าทีมงานเฮาบ่ได้มาเนาะเขา
ครับ แต่ว่าทีมงานเฮาก็เป็นครั้งแรกครับในปีนี้ในช่วงปีนี้ครับ
แมนเพราะว่ามันก็คือว่าล่ะช่วงโควิดเฮาก็บ่อยากไปไสแม่นบ่ล่ะเฮาก็เอาแต่อยู่แถวนั้น
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
ทีมงาน
มานี่ก็บ่ค่อยเห็นเพิ่นบางที่เฮามาเพิ่นก็บ่ได้ขึ้นบอร์ดไว้เฮาก็บ่ได้เอาเพราะว่าปู่เพิ่นสิบ่ให้เว้าเพิ่นบ่เว้าให้เนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นบ่เว้า
คือเฮาต้องมาแต่ตัวเลขถ่ายรูปเอาแล้วก็แล้วจังซี่นะให้พี่น้อง FC ไปเบิ่งไปพิจารณาเบิ่งแต่ละอาจารย์อาจารย์ใดพี่น้องมักก็จังตาม
ค่ะ
การที่พี่น้องสิถือพี่น้องขึ้นอยู่กับความศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นค่ะ
พี่น้องศรัทธาอาจารย์ใดให้เอาอาจารย์นั่น ถ้าเกิด มักกะจังจัดขัดก็เลื่อนผ่านถือว่าทางช่องกับทางปูทางพระอาจารย์เพิ่นนี่ก็เป็นเพียงแนวทาง
ค่ะ
เพราะว่า เว้าง่ายๆคือใบหวย
ดีกว่าเดาเด้ค่ะ
แมนจ้าให้พี่น้อง FC เอาไปพิจารณาบ่แมนว่า มืองวดนี้เพิ่นถือกตึมตึมเฮามาซื้อน้ำเพิ่นบ่ถือกจ้อยมันบ่แมน คือพี่น้อง FC ต้องพิจารณาเองว่ามักบ่คันมักกะจัดถ้าขัดก็ผ่าน
โด
ค่ะ
จ้าเลขทุกโตเป็นเพียงแนวทาง ของบ่มีหักพี่น้องของบ่มีหักสามารถเข้าสามารถหลุดสามารถออกได้ทุกโต
ค่ะแม่นค่ะ
จ้ามื้อนี้มีอาจารย์ดังๆคือ จุดแรกของเฮาก็คือปู่ชัยวาน จุดที่สองก็คือปู่ลมไส้ ต่อไปกับปู่40ปู่45ปู่578จุดที่6คือสายเขมร
ค่ะนี่ค่ะมีแต่พระอาจารย์ที่แม่น
โอ้มื้อนี้เฮาไป ไกลแม่นบ่เจ้
แมนค่ะ
ๆมีแต่พระอาจารย์ที่แม่นๆทั้งนั้นเนาะค่ะ
จ้าปู่สายเขมรนี่3ตัวตรงเลยเด้หวดวังหัน
616919เนาะค่ะ
แมนจ้าเพราะว่าของเพิ่นเฮ็ดขันน้ำมนต์แต่มือนี่ได้ยินข่าวว่าเฮ็ดแล้วแต่ว่าเฮาบ่ทันได้ไปตามเนาะ
วันนี้นะคะเตรียมเลยนะคะทั้งวันนะคะ
พี่น้องก็ยับสะฟ้าวพลาด จ้า ซูมือพี่น้องแต่ว่า พี่น้อง FC ติดตามกันตลอดเด้อไปพาเพิ่นเข้าไปเบิ่งตัวเลข
โอเคค่ะขอบคุณเจ๊ตู่นะ
ครับ
จ้า
คะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ไปเบิ่งตัวเลข
ค่ะขอบคุณค่ะไปเบิ่งพาเพิ่นไปเบิ่ง
ค่ะไปเบิ่งตัวเลขดงได้ค่ะบ่ไปบ่ค่ะ ปูกลางดงไปนะคะอาจจะเป็นพรุ่งนี้เพราะว่าเพิ่นอยู่คนละทางนะคะปูกลางดงจะบ่ไกลจากบ้านแอดนะคะเดี๋ยวแอดไปตามให้นะคะแต่มื้อนี้มาทางนี้จะมีตามที่เจตูบอกนะคะว่ามีปูใดแน่นะคะก็คือจะมีปู่ชัยวานปู่ร่มไทรปู่40ปู่45ปู่578และพระอาจารย์สายเขมรน่าจะคำเลยนะคะ แคปหน้าจอเลยนะคะเพราะว่าต้องเดินทางต่อเนาะค่ะ
ไปสุดท้ายปู่สายเขมรบ่ครับมื้อนี้มนทการ
แม่นค่ะเดี๋ยวแอดจะอ่านเลยนะคะอ่านตัวเลขเนาะค่ะเพราะว่าอาจจะเหลี่ยมนะคะ บนนะคะบน045นะคะบนวิ่ง045พระอาจารย์วงกลมอยู่ที่0นะคะ วงกลมที่0นะคะจับคู่ให้มี50กับ49นะคะ50กับ49นะคะ มันสะท้อนแสงมันย้อนแสงเนาะค่ะเอา ฟังนะคะจดเลยนะคะ บนนะคะวิ่ง0 4 5พระอาจารย์วงกลมที่0นะคะ จับคู่ให้2คู่นะคะ50กับ49นะคะ ล่างค่ะล่างค่ะวิ่ง7นะคะล่างวิ่ง7นะคะ จับคู่ให้นะคะมี27 47และ16นะคะ เดี๋ยวแอดคอนถอดรองเท้านะคะเดี๋ยวจะขึ้นไปใกล้ๆมันสะท้อนแสงมาใส่ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตไป ถ่ายใกล้ๆให้
ค่ะก็สรุปตัวเลขแนวทางของปู่ไชยวานเนาะค่ะ บนเพิ่นก็ให้มา045นะคะแต่ว่าเพิ่นวงกลมแดงอยู่ที่เลข0นะคะ แล้วเพิ่นก็จับคู่ให้มาเป็น2ตัวได้50แล้วก็49นะคะ ล่างก็ได้มา27 47 16นะคะแล้วก็เลขวิ่งก็คือเลข ก็คือ7นะคะวิ่ง7นะคะ งวดที่แล้วเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็เข้า เลขเพิ่นก็เข้าเนาะค่ะแต่ว่า แอดก็บ่ได้มาเนาะค่ะเพราะว่า แอดเพิ่ง แอดเพิ่งเริ่มมาถ่ายทำเนาะค่ะ มื้อนี้พอดีมีโอกาสได้มานำทีมงานพารวยนะคะ เพิ่นก็เลยได้มานำเพิ่นเนาะค่ะ ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะคะ เอาค่ะ ลองค่ะ ลองพิจารณาเบิ่งค่ะ ค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกท่านเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จี๊ดพารวยนำแหน่เด้อจ้ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยเงินทอง ขอบคุณค่ะ